การพยาบาลผู้ป่วยก่อนและหลังผ่าตัด การพยาบาลผู้ป่วยในระยะก่อนผ่าตัด การประเมินภาวะสุขภาพและโรคประจำตัว ประวัติการใช้ยา ยาที่ใช้อาจเพิ่มความเสี่ยงต่อการผ่าตัดได้ เช่น ยาที่มีผลต่อการแข็งตัวของเลือด ประวัติการผ่าตัดที่ผ่านมา ประวัติการเจ็บป่วยที่รุนแรงหรืออุบัติเหตุ ประวัติการแพ้ยา แพ้อาหาร รวมถึงสารเคมี ประวัติการใช้สารเสพติด และการดื่มสุรา การใช้สารดังกล่าวเป็นปัญหากับการบริหารยาระงับความรู้สึก และยาบรรเทาอาการปวด ประวัติความเชื่อและวัฒนธรรม การตรวจร่างกาย ผลการตรวจทางห้องปฏิบัติการ ผลเลือด ผลเอ็กซเรย์ทรวงอก ประเมินความรู้เกี่ยวกับการผ่าตัดและประสบการณ์การผ่าตัด ซึ่งผู้ป่วยอาจมีความวิตกกังวล การเตรียมผู้ป่วยในระยะก่อนผ่าตัด 1. การเตรียมด้านจิตใจ ชี้แจงให้ผู้ป่วยและญาติเข้าใจถึงโรคและการรักษาที่ได้รับ การให้ความรู้ความเข้าใจในการปฏิบัติตนในระยะก่อนผ่าตัด ระหว่างการผ่าตัด และหลังผ่าตัดอย่างถูกต้อง 2. การเตรียมด้านร่างกาย การทำความสะอาดร่างกายและผิวหนัง อธิบายให้ผู้ป่วยสระผม อาบน้ำ และตัดเล็บในคืนก่อนผ่าตัด เพื่อลดแบคทีเรียที่ผิวหนัง การเตรียมผ่าตัดระบบทางเดินอาหาร ผู้ป่วยต้องรับประทานอาหารอ่อนและเหลว และรับประทานยาถ่ายเพื่อให้อุจจาระขับออกจากลำไส้ และบางรายอาจสวนอุจจาระ สำหรับผู้ป่วยที่ใช้ยาระงับความรู้สึกทั่วร่างกาย ผู้ป่วยต้องงดน้ำ งดอาหาร 8-10 ชั่วโมงก่อนผ่าตัด การตรวจสอบผู้ป่วยก่อนส่งห้องผ่าตัด ตรวจสอบชื่อสกุล ป้ายข้อมือ และการผ่าตัดที่ผู้ป่วยได้รับ ตรวจสอบ NPO Time ตรวจสอบใบเซ็นยินยอม ดูแลให้ผู้ป่วยได้รับสารน้ำตามแผนการรักษา ตรวจสอบการถอดฟันปลอม เครื่องประดับ ชุดชั้นใน สีเล็บ ก่อนไปห้องผ่าตัด ให้ผู้ป่วยได้ปัสสาวะก่อนไปห้องผ่าตัด ตรวจสอบยาที่ต้องนำไปห้องผ่าตัด วัดสัญญาณชีพก่อนไปห้องผ่าตัด การพยาบาลผู้ป่วยระยะหลังผ่าตัด เช็คข้อมูลการผ่าตัดที่ผู้ป่วยได้รับ รวมทั้งการใช้ยาระงับความรู้สึก ในกรณีที่ผู้ป่วยได้รับการใช้ยาชาทางไขสันหลัง ต้องใช้กระดานเคลื่อนย้ายผู้ป่วย เคลื่อนย้ายผู้ป่วยลงเตียงอย่างถูกต้อง แนะนำการปฏิบัติตัวหลังการผ่าตัด แนะนำการรับประทานอาหาร การจัดท่านอน การเคลื่อนไหว การทำกิจกรรม แนะนำการสังเกตอาการผิดปกติที่ต้องแจ้งพยาบาล แนะนำการจัดการความปวดหลังการผ่าตัด ประเมินแผลผ่าตัด จัดสายท่อระบาย ดูปริมาณและลักษณะสารคัดหลั่งที่ออกมา ดูแลให้ได้รับยาและสารน้ำตามแผนการรักษา Record Urine และ Urine Output ตามแผนการรักษา แจ้งข้อมูลการผ่าตัดที่ได้รับให้ผู้ป่วยและญาติรับทราบ รวมทั้งเปิดโอกาสให้ซักถาม